ยู เอส Virgin Island นะครับ เวเนซุเอลาครับ
อื้อหือสวยจริงๆ
ท่านสุดท้ายไม่ได้ยินเสียงเลย
And so there you have it, very proud and very happy, our fifteen semifinalists.
ครับ
But please join us after the break when we get down to revealing the final seven.
ได้คัดมา เรียบร้อยแล้วนะคะ
เจ็ดท่านสุดท้ายครับ
หลังเบรกค่ะ
หลังเบรกโฆษณานะครับ สักครู่เดียวนะฮะ เดี๋ยวกลับมานะของเราเป็นยังไงครับ เจ็ดท่านสุดท้ายครับ กูรูครับเราไม่เบรกใช่ไหมครับเจ็ดท่านสุดท้ายกูรูครับ ทั้งสามท่านนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นะฮะเป็นยังไงบ้างครับถ้าเจ็ดท่านให้เลือกจากสิบห้าท่านครับ
ฮะก็ โอ้โหก็ก็คงต้องเป็นตัวแม่อย่างเวเนซุเอลาเนี่ยฮะคงเข้ารอบแน่ๆ
ครับ ครับ
แล้วก็เปอร์โตริโกที่เว็บไซต์ทั่วโลกต่างยกให้เธอเป็นที่หนึ่งอย่าง
ครับ
ครับ
เงี้ยฮะแล้วก็ฟิลิปปินส์มหาอำนาจแห่งความงามของเอเชีย
ครับ
แล้วก็ที่ชอบเป็นส่วนตัวก็จะเป็นเกาหลีค่ะ
ครับผม
เกาหลีสาวเกาหลีหน้าตาน่ารักทีเดียว
ครับ
แล้วก็ยูเครนอย่างเงี้ยฮะก็ก็น่าจะผ่านเข้าไปได้
ครับ ครับผมสำหรับพี่งานล่ะครับ
ฮะ
ครับสำหรับผมก็ในส่วนนี้เนี่ยเอ่อเกาหลีก็ยังยังชอบอยู่นะครับ
ยังชอบอยู่นะครับ
แต่ก็ยังพ่วงมาด้วยยูเครนนะครับก็ยังมีสิทธิ์นะครับ
ครับ
แล้วก็สเปนก็ดู
ดูร่าเริงสวยนะครับ
ดูคลิกร่าเริงดีนะครับธงจะฟันธงไว้ได้แค่นี้ <laughs> ไม่กล้าต่อ
ไม่ ไม่ไม่กล้าฟันธงต่อนะครับดูสิครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามฟิลิปปินส์ก็คงจะต้องมาครับ
ครับ ครับผมนะครับเชิญครับดูสิครับ
ก็เห็นเห็นตั้งแต่บอร์ดคะแนนแรกๆเลยว่าเวเนซุเอลาเนี่ยหนึ่งสองสามอันดับจะวิ่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยูเครนปอร์โตริโกหนึ่งสองสามแล้วก็ตามมาด้วยฟิลิปปินส์ที่โดดมาเลย
ครับ
ครับ
ก็สามทันที
อืมก็
ก็น่าจะอยู่
ครับ
เหมือนกับว่าที่พี่งานกับพี่หนุ่มอะค่ะ
ครับผมกระโดดมาค่อนข้างแรงนะฮะ
แต่เวเนซุเอลาเอ่อเรารู้สึกเบื่อๆมั้งครับว่าไหวเหลือเกินหรือว่า
ใช่ค่ะแรงมาก
ครับ
สวยมากเกินไป
แต่ถ้าฟิลิปปินส์ได้เข้ารอบนี้เราจะได้เห็นจูลี่อีกใช่ไหมคะ
ถ้าฟิลิปปินส์ได้เข้ารอบนะครับสุดท้ายจะได้เห็นจูลี่นะครับเพราะว่าจูลี่เป็นเพื่อนร่วมห้องเป็น
ใช่ค่ะ
roommate นะครับของฟิลิปปินส์เพราะฉะนั้นเขาจะมีการสัมภาษณ์ถ้าตามคิวที่ส่งมาให้ไม่เปลี่ยนอีกนะครับเราจะได้เห็น
ค่ะ
roommate ของแต่ละคนที่เข้ารอบนั้นพูดถึงนะครับคนที่เข้ารอบด้วยว่าดีใจกับเธออย่างไรนะครับซึ่งไม่แน่ใจนะครับว่าจะตัดคิวนี้ทิ้งหรือเปล่า
ครับถ้า ถ้าเป็นไปตามคาดว่าในปีหน้าเนี่ยที่จะถ่ายอ่าถ่ายทอดสดจากมองโกเลียนะครับ
ครับ
คิดว่าสาวเอเชียนั้นน่าจะมีสิทธิ์ เพราะว่าเหมือนว่ากลุ่มผู้ชมที่อยู่ในเอเชียตอนนี้นะครับที่ต้อง
ครับ
ฝักใฝ่ที่อยากจะดู Miss World ต่อในปีหน้าเนี่ยอาจจะต้องเอาใจช่วย
ครับ ครับผม
สาวเอเชียของเราครับ
มงกุฎไม่ใช่ได้มาง่ายๆเพียงแค่ข้ามคืนนะครับสำหรับหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยก็ปีนี้นะครับเราส่งมากี่ปีแล้วครับพี่หนุ่มครับ
อ๋อส่งมาทั้งหมดเลยเนี่ยสี่สิบเอ็ด
รวมเบ็ดเสร็จ
ครั้งค่ะสี่สิบเอ็ด รอบแล้วเรายังไม่เคยได้เลยแม้แต่หนึ่งมงก็ต้องฝากว่าฝากว่าปีหน้า
ครับ
ปีหน้า
อ่านะครับปีนี้ไม่เป็นไรนะครับเราก็
ค่ะ
top สามสิบนะครับ
พอๆกับฟิลิปปินส์นะ
หนึ่งในสามสิบ นะครับ
ฟิลิปปินส์ก็สี่สิบสี่ครั้งแล้วเหมือนกัน
สี่สิบสี่ครั้งก็ยังไม่ได้เลย
สี่สิบสี่ครั้งเหมือนกันกลับมาแล้วครับเราสัญญาณกลับมาจากอังกฤษนะฮะเราชมกันต่อเลยนะครับ
Fourteen contestants.
fifteen semifinalists.
ตอนนี้เหลือทั้งหมด สิบห้า
Ladies,
คนนะคะ จาก สามสิบ คน
the judges have made their decision, and we are now about to announce the top seven places in Miss World twenty eleven.
กรรมการนะคะตัดสิน ใจได้เรียบร้อย แล้ว ตอนนี้กำลังจะ ตัดสินใจนะ คะ เจ็ดคน สุดท้าย
In no particular order,
ครับ
ไม่เรียงตาม
อ่าไม่ได้เรียงตาม
they are.
ค่ะ
ลำดับครับ เชียร์เลยครับ
The first contestant to go through is Korea!
เกาหลีครับ
โคเรียเข้าแล้ว
สาวงามจากเกาหลีนะครับ
โคเรียงงค่ะ จากลำดับที่สิบสามนะฮะกระโดดขึ้นไปเลยเข้าเจ็ด
Finalist number two is Venezuela.
เวเนซุเอลานะครับ
เป็นไปตามความคาดหมายครับ
สวยงามมากนะครับรวมถึงชุดด้วยครับ
สวยจังเลยอ่ะ
นี่ถ้าดูจากความสวยเวเนซุเอลานะครับ สวยมาก
เป็นนางพญาเลยนะ ฮะ
Finalist number three will be
คนที่สามครับ ที่จะผ่านเข้ารอบเจ็ดคน
England.
เจ้าภาพครับ
อังกฤษค่ะ
Finalist number four.
อันดับที่สี่นะคะ
มาลุ้นกันต่อไปครับ
Philippines.
ห้า
ฟิลิปปินส์แน่นอนนะครับ
อืมมาแล้ว
และเราก็จะได้เห็นจูลี่อีกครั้งหนึ่ง
<laughs> ครับ
Finalist number five.
คนที่ห้าค่ะ
She is hmm,
เอาละครับ
Puerto Rico.
ปอร์โตริโกครับ
ปอร์โตริโกค่ะ
ปอร์โตริโกครับ
ตามโพยเลยนะครับปอร์โตริโกครับ
Only two spots left.
เหลืออีก สอง
Finalist number six is
คนเท่านั้นนะครับ คนต่อไปนะครับ คนที่หกครับ
South Africa.
South Africa ครับอเมริ South Africa หรือแอฟริกาใต้นั่นเองครับ
Congratulations to our six finalists. We do have one more spot left.
เหลืออีก หนึ่งท่านสุดท้ายนะ
Who's it gonna go to?
คะ
ท่านสุดท้ายจริงๆครับ
Let me hear some countries. Let me hear some names.
Lucky number seven's going to be Scotland.
สกอตแลนด์เจ้าภาพนะครับ
สกอตแลนด์
แน่นอนนะครับเจ้าภาพเข้ามาทั้งสองนะครับ ทั้งอังกฤษและก็สกอตแลนด์นะครับ เวเนซุเอลา เปอร์โตริโก แอฟริกานะครับ ครบถ้วนนะครับ
Congratulations on being in the final, ladies. And I know Steve Douglas is in the audience right now with some very excited family members. Steve.
I certainly am. It's going mad back here, the Philippines.
กองเชียร์ฟิลิปปินส์นะครับ
And,
อยู่ตรงไหนด้านหลัง
and this, this gentleman here on his own, who are you supporting, sir?
Puerto Rico.
ปัวโตริโกค่ะ
Puerto Rico, and why?
She's my daughter.
Miss Puerto Rico's father's here.
ลูกสาว ค่ะ
Yes. Well, how are you feeling?
นี่คือคุณพ่อค่ะ
Miss Puerto Rico smiling on stage.
คุณพ่อของ มิสเปอร์โตริโก
How are you feeling, sir?
Proud and nervous, of course.
Proud and nervous. You're more nervous than she is, I can see.
ภูมิใจและตื่นเต้น มากนะคะ
Do you have a message? Look, she's there now. Look into her eyes and give her a message.
We love you, Amanda.
อ่า ให้บอกอะไร
That's beautiful.
บอกโอ้โห
So, who's gonna be the winner of Miss World
รัก
อแมนดาค่ะ
แน่นอนครับ
two thousand eleven?
รักลูกสาว
Well, as you can see, uh, everyone's cheering on their own country. We'll be finding out in a minute. Angela, back to you.
Thank you so much, Steve. I think Puerto Rico's gonna be in tears soon.
ต่างคน ก็ต่างเชียร์ประเทศตัว เองนะคะ
ครับผม
<laughs> But you know what? Everybody's got their favorites, but there can only be one. For Miss World, it's been sixty years and still going strong.
ทุกคนก็ มี คนที่ชื่นชอบ แต่ว่า Miss World นะคะ มีคน เดียวแน่นอน
We would like to celebrate Miss World's special birthday now as we now relive some great memories.
ตอนนี้นะคะจะ
Take a look.
ครับ
มา
ดูความทรงจำเก่าๆ
ทั้งหมด หกสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ
นะครับในในขณะนี้เราก็มาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับนะครับ เราจะไม่ตัดโฆษณาแล้วนะครับ เราจะขออนุญาตพูดคุยกันในขณะที่ชมภาพไปด้วยนะครับนะฮะเป็นยังไงบ้างครับเจ็ดเจ็ดท่านแล้วครับตอนนี้
ครับก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับ
เจ็ดท่านที่เหลือ ครับ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ชื่อเจ้าภาพทั้งสองท่านเข้าไป <laughs> ทั้งอังกฤษแล้วก็สกอตแลนด์นะครับ
บางปีเนี่ยก็รวมกันแล้วก็ส่งคนเดียวนะฮะเป็นเอ่อยูเขาเรียกว่าอะไรนะยูนเอ่อ
อ่า
ยู เค United Kingdom ก็คือ
ครับ ช่วงนี้เราขออนุญาตมาพักคุยกันก่อนนะครับ
ฮะ
สักครู่หนึ่งนะครับเชิญเลยครับ
ฮะ คือเป็นอังกฤษสกอตแลนด์แล้วก็เวลส์รวมกันบางปีบางปีก็แยกกัน
ครับ
ปีนี้พอแยกปั๊บเข้าทั้งคู่เลยพี่งา
ใช่ครับ
ครับผม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้นี่ทั้งอังกฤษและสกอตแลนด์นะครับ
ฮะ
ก็เข้ามากินพื้นที่ไปสองที่
ครับ
ฮะ
เหลือห้าที่นะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ แน่นอนเวเนซุเอลานะครับ
ถ้า ครับ
ปอร์โตริโกแอฟริกาใต้นะครับ แล้วก็เจ้าภาพสองฟิลิปปินส์กับ เกาหลีนะครับเป็นจะเรียกว่ามามืดดีไหมครับพี่งาครับ
ฮะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วดูผมดูเกาหลีมาแต่ต้นเลยนะครับก็รู้สึกว่าเธอสวยจริงๆนะครับแล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็มีอะไรบนใบหน้าที่ที่บอกไม่ถูกครับว่าเธอมีออร่ามาก
ครับ ครับ ครับผมนะฮะก็เรียกว่าเป็นโอกาสของในทวีปเอเชียกันอีกครั้งหนึ่ง
ๆครับแต่คุณหนุ่มอาจจะชอบฟิลิปปินส์เป็นพิเศษ
ฟิลิปปินส์
แต่ถ้านาทีนี้นะครับเพื่อนร่วมห้องของ
ฟิลิ อ่า จูลี
จูลี่นะครับก็คือฟิลิปปินส์
่ ฮะฟิลิปปินส์
ครับ
นะครับ
ฟิลิปปินส์ฮะฟิลิปปินส์คนนี้ไม่ได้สวยจัดอย่างนางงามนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าเวทีนี้อย่างที่หนูสิเอ่อคุยกับเราตั้งแต่ตอนต้นว่า
ครับ ครับ
บางครั้งก็ไม่ได้มองเรื่องความงามเป็นประเด็นแรกถูกไหมฮะฮะแล้วก็อาจจะมองดูภาพรวมหลายๆอย่างอย่างที่บอกไปว่า
ครับ
Miss Philippines คนนี้เนี่ยเป็นทั้งนางแบบแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่า เอ่อจะจะขอใช้คำของพี่งาก็ว่ามีออร่าก็คงจะได้อะนะ
ครับ
ฮะ
นะครับเราก็
ทีนี้ก็มีออร่ากันหลายคนเหมือนกัน
<laughs> อะไรนะที่เก่ง
อ๋อ
พลาดหลายคน
แต่ว่าแต่ให้วิจารณ์ตรงๆเนี่ยถ้าถ้าอังกฤษได้เนี่ยเราคงจะสลบไปเลย
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้ไม่ได้คิดว่า เธอจะมาไกล
เอ่อแล้วก็
แต่ว่าในใจก็ยังคิดว่า Venezuela ก็ยังสวยเหลือเกินเนาะ
แต่อังกฤษได้ top model
อ๋อ
Venezuela สวยมาก
ใช่
ครับ
เลยเนาะ
top model
แต่ว่าหลายๆหลายๆท่านที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบมารวมถึงรอบสามสิบคนก็สวยเยอะ หลายท่านทีเดียวนะฮะเอาละกลับเข้า
ฮะ
มา
Ladies and gentlemen, I'm joined here by one of the most extraordinary comedians and his beautiful wife, Miss World nineteen seventy-five, Lady Wilnelia Forsyth.
อีกครั้งหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับ Miss World ปี
Hello.
หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ
มากับสามีนะคะ
ครับ
It's such a pleasure. And I know you've been a very lucky man all your life, haven't you, sir?
I'm very lucky. Well, you know, I'd like to congratulate Miss World on sixty years, but we are celebrating
อยากจะแสดงความยินดีนะคะให้กับ Miss World หกสิบ ปี
thirty-one years. Actually, we met at the Albert Hall in nineteen eighty,
เราเจอ กันที่อัลเบิร์ต
and from then it's been gossip all the way.
ฮอลล์นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นั่นเอง
But we, and I made sure I sat next to her at the, at the dinner, and uh, everybody was sort of dancing, and I said to her, would your boyfriend mind if I asked you for a dance?
เราไปนั่งด้วย กันนะคะตอน ดินเนอร์
She said, he's not my boyfriend. He's gone to, he was Oriental, he went to see uh, Miss Hong Kong. I said, well, I hope he takes a slow boat to China. And, uh, you know,
คื อ Miss นะคะก็นั่งอยู่กับหนุ่มคนนึง
Remember that uh, you asked me for a dance, and I keep asking him all night, are you sure you are an Englishman?
นะคะแล้วสามีเขา เนี่ยก็เลยบอก ว่า ระหว่างดินเนอร์ ชวนคุณไปเต้นด้วยได้ไหมแฟน
Because
ครับ
คุณจะว่าหรือเปล่านะคะ
he danced like a
ฮะ
like a Latin guy.
Really? Would you like to see that replayed again, guys?
Miss World คนนี้ ก็ได้พูดว่า อ๋อไม่ใช่เขาไม่ใช่แฟนฉันเขามาหา Miss ฮ่องกงนะคะสามีเขาเลยบอกว่าโอเคงั้นฉันก็หวังว่าเขาจะนั่งเรือนะคะแล้วก็พายกลับไปเมืองจีนเลยนะคะ
อ๋อ
<laughs> ที่อยากจะจีบ